สวัสดีเพื่อนสมาชิกทีเด็ดจารย์เฉินทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บอลเต็งนี่ครับผมบอลเต็งวันนี้ครับที่ 12 เมษายน ปี 2565 นะครับไปที่ 1 คู่แรกวันนี้เลยผมเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการเมืองของเชลซีนะครับ คู่นี้นะครับนัดแรกที่เจอกันครับเป็นทางมาดริดนะผมราชันชุดขาวนะครับที่พวกเขาสามารถบุกมาเก็บชัยชนะได้ก่อนที่3-1นะครับ ทำให้เกมนี้มาดริดไม่ค่อยมีความกดดันเท่าไหร่ครับผมความกดดันจะกลับไปอยู่ที่เชลซีนะครับแล้วก็ความลำบากใจวันนี้ผมเชลซีครับผมค่อนข้างหนักแน่นอนนะครับ เพราะว่าตามหลังมาดริดถึง2ลูกนะครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่างมาดริดวันนี้นะครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับ สามารถเก็บชัยชนะทั้งหมด4เกมนะครับผม แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับในเกมที่แพ้ครับในศึกเอลกลาซิโก้ครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาใน4-0ครับหลังจากนั้น3เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะทั้งหมดทั้ง3เกมรวดและเป็นการชนะที่ ขาดราคาแฮนดิแคปด้วยนะครับ มี มาดริดนะผมยิงไปแล้วทั้งหมด7ประตูนะผมเสียไปแค่2ประตูเท่านั้นนะครับคือนัดที่เจอกับเชลซีและชนะ3-1เจอกับเซลตาบิโก้ชนะที่2-1ครับ ส่วนฟอร์มในบ้านกันบ้างนะครับในบ้าน5เกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ชนะไปถึง4เกมนะครับแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่เจอกับบาร์ซ่านะครับส่วนฟอร์มในบ้านเกมล่าสุดที่ผ่านมาในลีกครับพวกเขาเปิดบ้านชนะทางเกตาเฟ่ไปที่2-0ตอนนี้ต้องบอกว่าความมั่นใจของมาดริดเนี่ยผมค่อนข้างมีอย่างสูงมากๆนะครับไม่ว่าจะฟอร์มในการเล่นในลีกแล้วก็ในศึกถ้วยใหญ่ด้วยนะครับเพราะประสบการณ์ของพวกเขาเองก็ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนทางเชลซีนะครับแชมป์เก่าวันนี้ครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับผมเก็บชัยชนะไปทั้งหมด3เกมแพ้ไป2เกมครับ เกมที่แพ้ครับเป็นการเปิดบ้านแพ้ทั้ง2เกมรวดครับผมเปิดบ้านแพ้มาดริดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่3-1แล้วก็เปิดบ้านแพ้กับ เบรนท์ฟอร์ดครับที่4-1ครับ คู่นี้ครึ่งแรกไม่มีประตูนะผมพอครึ่งหลังยิงกันถึง5ลูกครับนั้นที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ขึ้นนำเขาก่อนด้วย1-0นะผมแล้วท้ายที่สุดแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดบุกมา ตบหน้าเชลซีไปที่4-1นะครับต้องบอกว่าเกมคู่นี้พลิกมากๆนะครับ ส่วน ทางด้านเชลซีในการเล่นเป็นทีมเยือนครับโอ้ ไม่ธรรมดาครับ ชนะไปทั้งหมด5เกมรวดครับผมเชลซีนะครับแล้วก็เป็นการชนะราคาแฮนดิแคปไปถึง5เกมทั้งหมดเลยนะครับ เก็บ clean sheet ได้ถึง3เกมนะผมเสียประตูแค่2เกมเท่านั้นคือเกมที่เจอนอริชในลีกครับ3-1แล้วก็ บุกไปเจอกับลิวเนี่ยผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่2-1ครับ ฟอร์มโดยรวมแล้วของเชลซีครับนอกบ้านดีมากๆนะครับแล้วความมั่นใจตอนนี้พวกเขาเริ่มกลับมาดีแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาบุกไปถล่มทางเซาท์แฮมป์ตันไปได้ที่6-0ก็ดีนะผมเป็นการกระตุ้นทีมแล้วก็เป็นการเรียกความมั่นใจทีมก่อนที่มันจะมาเจอกับเรอัลมาดริดวันนี้นะครับ ราคาแฮนดิแคปของคู่นี้วันนี้นะครับผมคาดการณ์นะครับประมาณนี้ ราคาไหลมาจากราคาปอนะครับ เหลือแค่ราคาเสมอเท่านั้นนะผมจ่ายมาอยู่ที่ 0.84 นะครับทางทีมเยือนอย่างเชลซีล้น2ฝั่งนะครับ ส่วนราคาพูนะผมราคาเสมอไหลเพิ่มขึ้นนะครับราคาทางเชลซีลดลงมาครับราคาทางมาดริดเพิ่มขึ้นใน1คูณ2ตรงนี้นะครับ จริงๆของคู่นี้เนี่ยผมมองว่า เชลซีวันนี้โอกาสคว้า3แต้มค่อนข้างสูงกว่านะครับ เพราะมองว่ามาดริดครับนัดแรก ยิงขาดถึง2ลูกแล้วนะครับเพราะนัดนี้พวกเขาน่าจะรอรับแล้วก็รอสวนกลับซะมากกว่านะผมไม่ค่อยจะเปิดเกมสู้เท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านเชลซีนะผมวันนี้จะรับแล้วรอสวนกลับไม่ได้ครับพวกเขาต้องพยายามครองบอลให้ได้มากที่สุดนะผมแล้วก็ พยายามนะทำลายจังหวะ แล้วก็พยายามสร้างสรรค์เกมให้ได้มากที่สุดนะผม แล้วฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของเชลซีผมก็ได้เห็นแล้วว่าเชลซีเป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับก็ต้องดูนัดนี้ว่าพวกเขาจะแก้เกมยังไงนะครับ จริงๆราคาแฮนดิแคปนะผมมีให้เชลซีเปิดมาต่อในราคาปอๆด้วยครับผมเลยชอบทางเชลซีนี่แหละผมเชื่อว่าวันนี้เชลซีไม่เสมอก็ อาจจะเก็บชัยชนะไปได้เลยนะครับแต่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงผมเอาใจช่วยแฟนๆของเชลซีนะผมแล้วก็ทางด้านมาดริดด้วยนะครับขอให้ทั้งสองทีมประสบความสำเร็จทั้งสองทีมเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมขอฟันธงไปที่เชลซีนะครับเชื่อว่าเชลซีวันนี้จะ ตีอาจจะเอาอยู่นะผมเชื่อว่าวันนี้เชลซีจะเอาอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ